นี่คือเครื่องอบผมในสมัยโบราณค่ะทุกคน ใครสนใจอยากจะมาอบผมที่นี่นะคะ พิพิธภัณฑ์ของเราก็มีค่ะทุกคน ใช้แล้วจะผมเนียนผมนุ่มสวยงามมากๆ แต่แอดเองไม่กล้าใช้เลยค่ะ เพราะว่ามันโบราณโบราณมากๆค่ะทำจากเหล็กทั้งตัวเลยนะคะ มีส่วนตรงนี้ค่ะที่ทำมาจากพลาสติกค่ะ ด้านล่างด้านบนก็จะเป็นเหล็กทั้งหมดเลยนะคะ ถ้าใครสนใจอยากเห็นของจริงนะคะ พิพิธภัณฑ์พันไก่สะสมของโบราณพิษณุโลกของเราที่นี่นะคะ เราเปิดให้เข้าชมฟรีเข้าสู่ปีที่ 8 นะคะ และจุดสังเกตง่ายๆของพิพิธภัณฑ์ของเราก็คือหาง่ายมากๆทุกคนก็คือ อยู่ห่างจากวัดหลวงพ่อพุทธชินราชเพียง 500 เมตร อยู่ติดถนนใหญ่ หรืออยู่ บริเวณสี่แยกไฟแดงที่เรียกว่าสี่แยกวัดคู จุดสังเกตง่ายๆก็คือสี่แยกที่มีกำแพงเมืองและมีหมวกใบใหญ่ๆครอบอยู่บนกำแพงเมืองนั่นเองค่ะ เป็นสถานที่เดียวจังหวัดพิษณุโลกนะคะ บอกได้เลยว่าหาง่ายมากๆค่ะ และเราเปิดให้เข้าชมฟรีทุกวันเสาร์นะคะ ตั้งแต่เวลา 9 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็นค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะ